นั่งเดี๋ยวเขาบอกเลยก็กินนี่เหคือวันลูกสีน้ำนมไว้อ่ะอ่าคือวันเนี่ยลูกสีไว้อ่ะคำเอาชั้นเต้
หลายเถอะ
ก็น่ะเอาเจตนาถือว่า เขากินจะนั้นเตี้ยว่าเลี้ยงลูกเท่าไหน
เนี่ย เฮ็ดซอยน้ำอ้อย ข้าวถั่วลิ้น
โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้มือเลย
เดี๋ยวตึกซอยน้ำอ้อยนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้นะคะกำลังซอย
ให้เลย
น้ำอ้อยนะคะ ความหวานก็จะมาจากตรงนี้ล่ะค่ะ อันหวานเกินเจียมก็ได้ลูกตีไหนมั้ง
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยนะคะ
อ้อยค่ะ
ซอยซีเซ่ค่ะแน่นอน
ใส่เซ่ๆค่ะอ๋อปอด
สอนได้อะไรขึ้นตมขึ้นหำค่ะ
ต้มค่ะให้ในเอาปังพุกใส่ให้เกาไว้ค่ะ
อ๋อ อ๋อพวกเขาหนึ่งสู้ก็ก็เอาพ้องไงพวกใส่
อ๋อค่ะ
อ๋อ มันก็ก็ซอยน้ำอ้อย <laughs> มันก็ก็เอาลูกอ่อน <laughs> โอ้ แล้วก็ก็มาตำถั่วลิ้น รอดเงียก็หันหมดอ่ะ <laughs> มันก็ก็ตำถั่วลิ้นวะนะบางคนก็มาตำถั่วลิสงนะคะ ยันลืมหมดอะอยู่บ้านไทย
ฝ่ามือเราก็ไม่หนอ
โอ้เหลียวหวานจ้ะเนาะ
เหมือนมีไพ่มัน ไปปันเอา
ถั่วลิสงก็คือต้องมาตำละเอียดอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็เอาดอกไม้แล้วก็ข้าวแตกนะคะ จะไปเชิญ พระอาจารย์ค่ะ แล้วก็เอาหมอกแฮ ข้าวแตกแฮเด็กกว่าปาง สักครู่เขาเนี่ยค่ะ ถนนบ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ว้าว สองไร่ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะไปนิมนต์พระสงฆ์ที่วัดนะคะ สำหรับจะมาไหว้พระค่ะ อ๋อ <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะคะ มาถึงที่วัดเดียวค่ะ โอ้ตอนนี้ทำอะไรกันไม่ทราบ ฮัลโหลเขาก็เคยกิน
มากินค่ะเลย หมดหมดเลย
ฮัลโหลเคยกินเออ
มา
แค่นั้นน่ะ
คนนั้นกินขมหรือกินไว้อิน
โอ้ ลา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 
ซอในสองไพ่เหรอ
อาซะ ฮัลโหลเคยกินยำบัดตอบบ้าง
ก็สุกก็มาเนี่ยนะเออบ่สุกก็อยู่อ่ะ
น้องหวานน้องหวาน
หวานค่ะ
มามา มากินนะมากินนะ
ไปให้เก็บผักแหกินข้าวกินแห
เย้
ข้าววันจ้อมกันแห
มันได้ทำตั้นเฮ็ดแรงหรือว่าเฮ็ดทั้งกล้วยหมดนั้น
ปุกเปลือกปั๊ม
มันก็ก็ตึกกินส้มบางคนก็กำลัง ทานของเปรี้ยว หมักเมาที่บ้านเราเรียกหมักเมาค่ะอันนี้ ที่ท่านเฮาห้องหมักเมาในค่ะวันนี้ความใต้เฮาห้องว่าหมักเมา น่าอร่อยสุดๆเลย โอ้น้ำอ้อยน้ำอ้อยในใจข้ายามเหิงเตค่ะเนาะ
ไม่ได้เฮ็ดหยาบ
น้ำอ้อยในเฮ็ดหยาบเต
แคบเนี่ยลูกให้มันแคบคอค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราแค่จอ ก็ลือพองเหรอนั่งหน่อย ลือพองเหรอนะ เต็มมาไก่เฮ็ดพักตีต่อกิน บางคนก็กำลังหากับข้าวนะคะ มีฮะมีอ่ะ โจฮามาโจฮามาอยู่หน้านั่งในฮามากินกูตายก็อยู่มันไวมัวดะเนี่ยก็ ถ้าได้หาพักปักพักน้อยนี่ค่ะวัน
อ๋อปิ่นเซล
เอียงในนั่น
วันวันน่ะอีกคนละเนอะ
อิ่มคิมหลับ
เอออีกคิมล้ำวันวันน่ะ
อิ่มคิมเผอก็โคลอนเนอร์
เออที่ไหนอ่ะ
วันแล้วก็เลือกผักนี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลัง เลือกกับ ผักนะคะเพื่อที่จะเอาไปแกงคำลอด <laughs> เนี่ย ผมได้ชอบเฮิงเฮิงกันน่ะ
อันนั้นค่ะฮะ
เอออย่าเรียวอ่ะ
อยู่รีอยู่
เออ กว่าไรกูวันน่ะกว่าไรกูวันน่ะ
ซ้อมหน้าค่ะ
กะซ้อมนะ อังก็ ก็เอาโคก็เอาหม้อก็เอาให้เข้า
กับกับไปนั่นเองเนี่ย
<laughs>
กับกำหัน
ตอนนี้ก็กำลังไปเอาหม้อไปเอาไหข้าวไห นึ่งข้าวนะคะไปเอาที่นึ่งข้าวเอาเอากะละมัง เพราะเราจะมีของในหมู่บ้านเราเองถ้าใครทำอะไรเราก็จะเอาไปเอาที่โน่นค่ะ ตอนเข้ามาไว้โคผงก็จะเป็นดินในค่ะ <laughs> ที่เรามาไว้ เอ่อชุด ของหมู่บ้านเราก็คือ จะอยู่ตรงนี้ค่ะมีทุกอย่างเลยมีถ้วยมีกะละมังหม้อนึ่งข้าวอะไรมีหมดเลยนะคะ ก็จะมาไว้ที่นี่ค่ะ
โอ้
มาเอาหม้อเอาหวานฮะ
กำนะกำนะกำนะ บอย จะยองให้เขาก็จำสิปีได้
เอา เอาก้นเอาก้นตีนเจ็บมาอยู่
หายอ่ะมันหายกัน
หายวะ
ดึกใจมันมันเองง้อหยาบง้อ
โอ้
หัวเก่า
ไปทางออกทาง เอาเข้ามาเนี่ย
เออด้วยก็มาคัดออกแรงไม่ได้
เออคัดแคบมาแคม เทียงอิดแกบอมเต็มตันคือดอก
อ่าก่อนก่อนในวันนี้กันก่อนเลย
ว่า
เอาไว้หันคาต่อ
เออ
อ๋อตั้มไปหันนั่งอุ่นนะ
มันไปมันไปเป็นเอามาดักก็
มีนางไง
ปุยเขาใครกินวะ
มีเงินนะเที่ยวก่อน
อ๋อ
มีละโคชุกอ๋อ เอามือของคือคำอ่ะอ่าจังเน่นจังเอาขย
เมื่อในเฮาเฮ็ดหนึ่งควายโอ้ยจ่องเดปอนั่นนะหัน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โย
มีนางในดังซานอยู่วันพี่เลี้ยงแน่
ไข่ไง
เอาโคกผงค่ะวัน
เออไข่อ่ะโน บอกบอกบอกโคกยังไงมัน
หมดของออก
ใช่ล่ะ
นั่นเจ็บไหมเนี่ยนั่นเจ็บเดียวตัดนะ
เท่เนาะ เออเนี่ยนะโย ได้ซอยเดี๋ยวว่าเปิ้นไปเฮียง
ใจมันนำขึ้นมาแทง
โอ้
ยาวกับซุกมาว่าเอาขึ้นซอยแทง
เอาแต่อันถึงเฮเปิ้นได้เป็นน้ำอ้อยค่ะเนาะ อันถึงเฮเปิ้นได้เป็นอันซอยน้ำอ้อย โคโถลิ้นเยี่ยวตามโถลิ้นเยี่ยวเลิกพักเยี่ยวหาพักเยี่ยวเอาโคเยี่ยวในน้ำอ้อยไปเยี่ยวละละ
ใส่น้ำไว้แทงให้เจมเจม
โอ้ ไอ้เจนเจน อ่าเร็วแบบนี้ แนวแต่เฮ็ดผักจีเจาะ โอ้หมอมันเล็กค่ะ ก็จะใส่ผักกับข้าวนะคะก็คือผักจีเจาะ
เมาด้วย
เอาลูกประเด็นสู้ก็ค่ะฮะ แต่สู้ค่ะต่อ
ไปชุกค่ะไปชุกค่ะติชุกค่ะยาว
โอ
วันหมดค่ะ
้ โอ้ มาแล้วก็เต้นหนึ่งเขายาวในค่ะ
ถ้ากินหนึ่งขยักคู่ขยา
ตอนนี้ก็จะนึ่งข้าวแล้วนะคะ ข้าวก็คือแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ เขาก็เจไว้แต่เมื่อค่ำมาเนี่ยย้อนว่าเขาเขาแข็ง
อ๋อเขาเคียง
เขาแข็งอีกฮะ เขาพอเขากินในเลยโคตรเอาน้ำมัน
อ๋อมัน
น้ำมนต์ปันไปคำเสียงยองอ่ะ
มันนักมันนักเลย
เฮ้ย ว้าว เต้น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  พอเป็นอะไรเฮ็ดนั่นคะน้ำมนต์ อ๋อ
ไปไม่นั่งอีกดีอ่ะ
อ่า โดยอ่อนกันว่านั่งให้ไหนกินห่ำกินในตารางนะ
มันมันไม่
โอ้
มาหรอมาหรอ
อ่าเราเรียบหวานเรียบหวาน
มากินผักที่จอค่ะ
ผักติดต่อ เอาแล้วผักติดต่อไงเรียบหวานเตะอาย
หวานหวานมามากินข้าวมาหรอ
หอมหอม กินลอยๆค่ะกินลอยๆ
คนเฮ็ดใหม่อลังทำที่เนาะดูด้วยเนี่ยเนาะ
<laughs> โอ้ยยังไงล่ะ มากินได้ไหมนะทอน
ต้องไม่ ต้องไม่
โดยกันเฮ็ดเมื่อแล
เลื่อนที่มาว่ะ
ได้ล่ะ
โอ้ต้องไม่ ดูลาดทางอ่ะ
เฮ็ดกินข้าวพักกลางวัน
เปิดกำใจ
พักแต่ก่อมคึกไข่หัง พักติดต่อน้ำพริกเยาก็ <laughs> จะสารโคอ่ะ ก้นหงห่ำกินเนาะ
แล้วดูอายเลยเลย
ก้นหงห่ำกิน กินลอยลอยกินหวานหวาน น้องหวานน้องหวาน
หวานหน่อย
สองหวานสองหวาน ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะไปเลยก็กินข้าวเยา นั่งอบกัน ตอนหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็นั่งคุยกันค่ะ
ว่าเมื่อนั้นเมืองกินน้ำเนี่ยมันเต็มใหญ่เนาะ มันมาใหญ่ในคุณหนังเลย
เนี่ยถอกให้ไหนกันคะเนาะ
ถอกให้หน่อยค่ะเด็ดใส่ข้าวเนื้อให้เตาค่ะ
อ๋อเอาข้าวมาใส่ดั้งเนิงฮะ
อ๋อ
ฮัลโหลปีเห็นเนาะ
คุณเฮี้ยงหลายๆนะ
ฮัลโหลโล มอมอลงค่ะห้ามอลงค่ะ
อ่างลงไว้ค่ะเยาไม่หมดลงเต็มใจค่ะหมดลงแต่อ่างลงไว้ค่ะ
<laughs>
โอ้ โหไว้นี่ว่ะ คนเนอะ
โอ้ไปโพสถั่วลิ้นทำใส่เมื่อไรคะล่ะ
กำปดเต่ากำใส่ค่าเต่าคำอิ่มก่อนใส่ค่า
อ๋อ
ก็เราจะหวานฮะ
อ่ะนิวอ่ะนิว จะได้น้องที่
<laughs> เจ็บโทนเยอะ
หยอดโทนกลาง หยอดโทนกลาง กันเนาะ
ความหวานจากน้ำอ้อยนะคะ เป็นเจมก่อน
พูดสิพูดสิ
เขาลัดกันเอ๊ะ
เออเขาดัดกันเนอะเนาะ
โอ้ชิม
กำใจจึงคนนั่งดูว่านั่งหน้าดูคนโป้ไหนมันถึงทางดีครับผม
ฮัลโหลไอหอมหอมค่ะเนาะ
มันเธอเลยคุยกับ
น้ำอ้อยกันนี่
เด้
กลิ่นหอมมาก
น้ำอ้อยเลยเอาอ่างเลยกักนี่มันเป็นน้ำเดียวเนาะ
กากอืมเหมือนในอ่ะ
เต้ค่ะน้องแต่นางฮา
อืม
อืมมันจึงออกมา
นัน อ๋อ มาเดี๋ยวก็ใส่ถั่วลิ้นนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ถั่วลิสงลงไปนะคะ
คุยกันในอาบกันนะ
หอมมาก
ก็มาพวกใส่ข้าง
หอมเผ็ดจัง
หอมเหลืองเหลืองไหน โอ้กำ
อืม
น้ำอ้อย
ว้าว
เป็นแรงเตี้ย
ฮัลโหลหอมหอม
อาอาบเหนียวดีจ้างก็เอ๊ะเสียงก็ให้มันหรืออะไร
อ่าเลยวานน่ะกำไหน
หอมหอมเจ็ดเหลือในกินแล้วค่ะเนาะ
โคตรแน่นะ
ไหนกว่า
เอ็นดู เอ็นดู
วันมือ เป็นน้ำมังเล่
อ๋อ
น้ำอ้อยก็เจียมก็อย่างก็เลย
อ๋อเอาน้ำอ้อยจืมของเรื่อยๆพวกนั้นเด้อเนาะ
อืม
ไล่ไปอยู่ จอกจอก อันพุทธ
ปู่เลี้ยงเนี่ยบ่หมอ
เดี๋ยวดีชวนหาอะไรป้าหมอผมเดียนั่นน่ะ
สู้หนังมันอยู่บ่
อ่ะบ่ยุกดูลูก
กำปองอี
ในมาเนี่ยกันในก็ในดอกสู้แล้วเขา
ปองอีนี่ปองพอแล้วนะ
เขาอยากคุ้งได้ยาวหมักอุ่นแดดเตคอ มาจอยกันใส่ทงเจ
อันไหนดีได้อ่ะ
ฮะ
โอเคตัวนี้หลุงอ่ะ เนี่ยก็ห้องแผงมันก็เลย
ลา
โอ้มันจับมันได้
มันวน
อาสุกุนเฮ็ด
น่าจะเรียกยัง มันพวกกินเออ
ตุ่มกี่ตัวเฮ็ดก่อนใน
มาเลยมาเลยมาเลย เอาเสื้อมันก็คนทำใครกินมา
อ่า ฮะ
ยังไงนะ
โคตรเนาะ
เออมันอัปเดตก็ไปทำจ้อง
ฮะ
ยายายาห้ามเขาก็อันยาสังขารเจ้าเจ้า
อะไร ไรนะตรงตีให้เป่า
นี่นะคะ ตอนนี้บางคนก็กำลังใส่กำลังใส่ถุง บางคนก็ใส่ในกระติกนะคะ เฮ็ดเดียวกับเนี่ยเด้อ นางจิ้มด้วย ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กลับไปแล้วค่ะ มาเร็วเปิ้นมาเฮือนเอาค่ะก็หนาว่าพอกำจังไกมากขึ้นนี่ค่ะพอหกโมงจะในค่ะน้ำพอห้าโมงหกโมง เดี๋ยวประมาณตอนเย็นห้าโมงหกโมงทุกคนถึงจะกลับมานะคะ เดี๋ยวเรากลับมา เดี๋ยวอาบน้ำทำอะไรเสร็จเราค่อยกลับมาอีกทีนึงค่ะ เมื่อไกค่ะเมื่อปังอายาปังกว่าน้ำปอง <laughs> คุณอามาแล้ว ทุกคนเริ่มมาแล้วนะคะ ตอนนี้หกโมงจะครึ่งแล้วค่ะ เมื่อไหร่เฮิรนค่ะ เมื่อไหร่เฮิรนค่ะ <laughs> มาค่ะ <laughs> ไว้พลาเจ้าปอก็ค่ะ <laughs> พลา <laughs> เมื่อไหร่เฮิรนค่ะ <laughs> เมื่อไหร่เฮิรนค่ะ
โอค่าเนี่ยหรอ ซื้อวันไหนเลยกันนึง
อ่องอ่องดูไหนลูก
อันอ่ะ
<laughs> บรรยากาศหน้าบ้านเราตอนนี้นะคะ จะหกโมงครึ่งแล้วค่ะ เมื่อไหร่เฮิรนค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ไปรับเจ้าอาวาสเอ่อพระอาจารย์กับ สามเณรมาแล้วค่ะ <laughs> ไว้สาค่ะ <laughs> เจ้าเมื่อไหร่เฮิรนค่ะเจ้า สีป้าค่ะป้าเจ้าเหนือเฮิรนค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศในบ้านค่ะ แต่ว่ายังมาไม่หมดนะคะ แต่เป็นในเฮิรนก็หนาว่า มาไปหมดค่ะ
สัพพะมุนิลาสัสสะสุนันตุสกะมกตัง ตัมมาสวัตกาโลอายัมปะตันตาเอสังฆังสารนังคัสสามิ ตาติยัมปิ ปัสสิโก อปานิโกปัสสะตังเวติตโปวิญญูหิตนามามิสัจจโมว ศิลปะกโรโสภะคะวะอิติปิปุริสธรรมสารถิปุริส
หลังจาก ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาดื่มกาแฟแล้วก็ทานข้าวยาคุค่ะ ไหว้เสไว้พระยาก็มากินน้ำแดงแห ก็ขึ้น กินข้าวยาคุนี่ค่ะ ฟังได้ไงนายชุน ฟังได้ค่ะฟังได้ก็กินก็กินตั้งได้ กินลอยๆค่ะ ป้อมป้อก็ลาดค่ะ <laughs> ป้อเหลือแทงก็ลาดค่ะ ดองหวานดองหวาน
ค่ะ
<laughs> กินอากู ยังอ่ะมากค่ะ สองปลามดค่ะทัดปุง ปลามดปันคามากค่ะดีกว่าแทงมาปัน หวานเดี๋ยวค่ะฮะ
เออหวานหวานอ่ะ
<laughs>
น้ำเย็นก็เทียมมาเทียมก็หวานหวาน
ส้มค่ะ
กินหวาน น้ำน้ำ
สาธุค่ะ โอ้ไปเลยกินไปเลยกินค่ะเยอะหน่อย ดองหวานดองหวาน
หวานค่ะอ๋อ
อ๋อ <laughs> หวานหวาน กินยำหมดอ่ะค่ะ
ให้ออกมาให้จังอิน
กิน กินเอาค่ะทำอะไรกิน กินไล่ๆกินไล่ๆ <laughs> มันเลิศน่ะเลิศน่ะ กินไล่ๆอ่ะ จังหวานจังหวาน
หวานหวานค่ะเจียม
โหด้านในไปเลยกินค่ะเยอะหน่อย
อ๋ออะไรกินข้าว
เลยกินค่ะฮะ
อ๋อกินข้าวยาวหวานหวานค่ะ
นี่ก็ดื่มเสร็จเรียบร้อยนะคะ นั่งคุยกันค่ะ ไปแล้วก็กินเยี่ยว แล้วเด็กนั่งอบกันนะคะ กำเตย้อนกุศลฮะ แล้วก็เตย้อนกุศลนะคะ ตอนนี้ก็จะขอ บุญเขาเรียกอะไร <laughs> ไม่แน่ใจภาษาไทย เดี๋ยวก็เตย้อนกุศลถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ก็จะขอบุญอะไรประมาณนี้นะคะ ผู้อาวุโสจะคนที่ไปจำวัดนะคะจะ
มันหนากินก็
เย็นด้วย
เขาในต้นเป็นอิสระมีนาบุญ อิสระเจอที่อิสระขาตั้งตั้งตั้งสิ่งต่างๆมีตั้งพวกมันก็อาจจะเป็นที่โตติดนะก็เป็นข่าวการเสีย ตั้งมาปากก็ เป็นเขาคู่ในการอุปทานนั่นเป็นน้ำหวานเราได้มาเสียเขาได้ ทุกคนเนี่ยเขาได้ทำสิ่งของด้านก็ตามมาเสียเป็นในเรื่อง ยอดเขาคนดีมาแล้วกันที่ จะเป็นเจ้าหน้าจะที่เป็นงานของต้องต้องเสียค่ะ เป็นเรามีเป็นเมตตากรุณาอย่างที่เขาต้องเลี้ยวขาต้องต้องเสียเสียที่เขาได้ที่คนต้องต้องเสีย สาธุ
นี่ดีเดี๋ยวฉันโอ้ดี
เอา
กำไว้มีนาหุ่นตีไว้
เลยโอ้เลย ไว้ปันเอาอะไว้ปันเอา
ตัวนี้เพื่อนนะมา
ไว้ปันหัวนะ ไว้ปันหัวเน่าแหละ ไว้ปันเอานักกี้เอาไว้ปันดู นักกี้เอาไว้ปันดู
เขาเขา มันเหมือนกันกล้วยเอามันเหมือนกันกล้วยเอากันที่มันก็มันเหมือนกันกล้วยเอา มีใน
อ้อยอ้อยเนี่ย
อ๋อมากุ้งให้ให้มาสร้างแบบเพื่อนแหละ มาบอกอะไรก็มันเหมือนกันด้วยแค่ต่อกันมันมัน ใจก็ ให้ ไปกันทุ่งไปไปเอาก่อน
ลอยลอยค่ะจมค่ะยินจมค่ะ จมใหญ่ๆน้ำน้ำตีมาจอยค่ะยกก็จมใหญ่ๆน้ำค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาไหวพลาจอมเฮาจมค่ะ
เขาก็จมค่ะ
<laughs> จมเจค่ะคันคันตาค่ะไหน
เมื่อเนินนี่น่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อ๋อ เมื่อลอยลอยค่ะ ลอยลอยค่ะ
พอมีตารางอีปีไทยจมปุ่นดีเขาที่
จำขาค่ะ อ๋อนี่มันน่าจำขาค่ะ
ส้มค่ะมือลอยลอยค่ะ
ก็มังไล่ไหน มันตั้งแค่แล้ว
นี่ง่ายๆ
อ๋อไปค่ะ <laughs> อ๋อค่ะลอยลอยค่ะ ลอยลอยค่ะส้มค่ะ